เอากลับบ้านด้วยไหม
ฟาร์มฟาร์มก็เลยมาฟาร์ม
ว้าย นี่ อุ้ยตกใจ ตกใจลิงนึกว่าคนนั่งอยู่ตรงนี้ ว้าว
น้องมาใหม่ค่ะ
สวนสัตว์
พี่บ้า
ไหนอะ
ช้าง
ฮิปโป
รับ
ยีราฟมียีราฟ หมูหาหาหา
ชื่อบัตรกันก่อนนะคะ ชื่อได้หรือยัง สวัสดีค่ะ
มากี่ท่านคะ
นี่คืออะไร อันนี้คือแผนที่สวนสัตว์
นี่สาม
ค่ะ <laughs> อันนี้คือแผนที่สวนสัตว์ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
จะดูไหม
ค่ะ
หาเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราเข้ามาเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินย้อนกลับไปก็ได้พี่เดินเข้ามาข้างใน
เราอยู่แถวข้างในนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนอะ
ทีนี้เราก็จะไปขึ้นรถรางกัน รถรางตรงนี้ มีนกเพนกวินด้วย
เป็น
อ๋ออันนี้พี่ตั้มไปซื้อซาลาเปามา
หมูเด้ง
ลายไอ้
ลายหมูเด้ง
ถุงเขาน่ารักดีเป็นหมูเด้ง นี่ ร้อนนะคะ ร้อนนะ
อะไรอ่ะ
ดูอะไรนะคะ
มันไม่ชอบทำไม
ทำไมอ่ะ มันก็เป็นไส้หมูสับไงมันจะมีแครอทด้วยเนี่ย
ไม่
พี่กินเองมา
นี่ชอบกินยี่ขาว
หนูจะกินแค่แป้งเหรอคะ
เป็นแนวนี่
นี่พี่เตอร์ไปซื้อมาเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง
เราดูเสือโคร่งกับเสือดำได้ ไหน อืม
นี่
ไม่ อันนี้เป็นแค่รอบที่เขาโชว์อาหารเฉยๆ
ใช่
ก็ถ้าเราไปล่างรถรางเขาก็เราก็จะเห็นทุกตัวนั่นแหละ นี่
เป็นทุกตัว
เนี่ย
ตอนนี้ก็พักกินซาลาเปากันก่อนค่อยเข้าไป น้องปาล์มจะกินไหมเนี่ย กินไหมคะ
ที่ไหนอันนั้น
จะกินอันไหนมันเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไปดูเพนกวินกัน อุ้ยตัวอะไร อุ้ย
กระต่าย
ไหนกระต่าย โอ้กระต่ายอยู่ข้างๆตัวไอ้นั่น เพนกวินจักรพรรดิ อุ้ยตัวใหญ่เลยฟาร์ม อุ้ย ทำไมตัวใหญ่จังเลย
เหมือนเป็ดเลย
แม่แม่ไม่นึกว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้เห็นไหม
เหมือนเป็ดเลย
อุ้ย ดูสิ ดูสิขยับเข้ามาใกล้ๆสิ
เพิ่งเคยเห็นมันขึ้นว่ายน้ำ
หนูก็ขยับเข้ามาใกล้ๆสิ เห็นไหมน่ะ ทำไมเขาอยู่ร้อนๆได้อะ อุ้ยเห็นไหมอ่ะ
น้ำเย็นหรือเปล่า เฮ้ย
นี่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวนั้น
ว่ายเหมือนเป็ดเลย
ไม่รู้แล้ว
อะไร ทำไมอ่ะ จะไปแล้วเหรอ มีการเช่าจักรยานด้วย
รถด้วยมีรถไฟฟ้า
นี่
มันไม่ควรอยู่ใน
นี่ เราขึ้นรถรางมาแล้ว
ยินดีต้อนรับท่านท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับสวนสัตว์อุบลราชธานีของเรามีพื้นที่ทั้งหมด
ไปแล
พันสองร้อยสิบเจ็ดไร่นะครับภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยสวนสัตว์ของเราตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าดงป่าหลวงนะครับ
้ว
เราจะใช้เวลาในการเดินทางอยู่ประมาณชั่วโมงเศษระยะทางประมาณห้ากิโลนะครับ
มารอบที่แล้วน้องฟาร์มนอนหลับ
เราเข้าสู่โซนแรกเป็นโซน
มาครั้งที่แล้วน้องฟาร์มนอนหลับนะน้องฟาร์ม
แสดงสัตว์กีบไทยก็จะมีกวางเก้งกระโอกละมั่งด้านซ้าย
ไอ้น้องฟาร์มทำ
นี่ ครับก็จะมีป้อนอาหารกวางนะครับ
ร้อนไหมคะ แม่ไม่ได้เอาพัดมาด้วยเลย
อ้าวไม่ใช่
หืม
ไม่ใช่
เออเฮากะให้เพิ่นกับบ่เป็นหยัง วางลงเลย อ่ะหยิบเอาให้น้องด้วย เออ คนละลูก นี่เอาเอาไปไว้ป้อนอะไรนะ
ป้อนกวาง
ป้อนกวางใช่ไหม
ไม่ต้องปอกเปลือกนะ กลัว
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ทำไมหนูทำหน้าแบบนั้นนะ ไม่เหมือนก่อนก่อนออกจากบ้านนะตื่นเต้นมากเลย
โอเคนะครับ ไม่ต้องโยนนะครับ ไม่ต้องโยน ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ ให้ทั้งลูกได้เลยนะครับ ตัวใหญ่กว่า
นี่นี่นี่อุ้ยนู่นนู่นตัวใหญ่เลยล่ะฟาร์มด้านนู้น
รอทั้งคู่ครับรอทั้งคู่
ว้าย ไม่โอ้ยหนูโยนนะนี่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 ได้พี่ด้าน
ไม่ต้องโยนครับไม่ต้อง
ไม่ต้องโยนนะ
โอเค
อ่ะอ่ะเตอร์ให้หรือยัง
ยื่นได้เลยครับ
นี่
ยื่นครับยื่นเลย
ตื่นเต้น
เอาน้องฟาร์มของน้องฟาร์มอยู่ไหน
น้องโยนน้องยาน หนูกลัวใช่ไหม
ยื่นเลยครับ
นี่ตัวน้อยๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย
น่ารักมากเลย
นี่
ยื่นเลยครับยื่นรอเดี๋ยวน้องมาครับยื่นรอครับ
มี เห็นไหม
ยื่นรอเลยครับ
ไปแล้วอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
อาหารให้ไม่กลัวแต่ถ้าเราลงจากรถ
นี่พี่ต้องเดินเลย ว้าว
ว่าเรา
ตัวใหญ่มากนู่นเขาแช่น้ำอยู่นู่นฟาร์มเห็นไหม
โซนครับ
นู่น ด้านนู้นเขาแช่น้ำอยู่นู่น ด้านนี้ก็มี
แต่อยู่ในกรง
นี่ข้างในนี้ก็มี
เฮ้ยมันมีเขาเขา
ขวาเราตัดเขาออก
เขาน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย
เขาบอกว่าด้านขวาจะเป็นตัวผู้ที่มันมีเขา กวางตัวเมียจะไม่มีเขา
แล้วประมาณปีเศษนะครับเขาก็จะหลุดออกมา
นี่
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกฎหมายเขาทางเราตัดเรา
กวางติดกิ๊บ
ตัวติด
กวางติดกิฟ
ครับเป็น
กวางติดกิฟ
ตัวนะครับว่า
นี่เห็นไหม เขาจะมีรหัสไง แต่ละตัว นี่
ตีตาไว้
ลูกละมั่ง
มันเป็นรหัสจะรู้ว่าตัวไหนคือตัวไหนไง
ครับ
เออ นู่น
แม่ มันดีดวง
ค่ะ
จากอินเดียแรกมันเขาอ่อนนะ
แม่มาเล่นน้ำ
นี่เห็นไหม เหมือนกวางเรนเดียร์ไหมคะ
ตา
เล่นน้ำ
ใช่ เห็นไหม มีตัวน้อยๆด้วย มีลูกตัวน้อยๆด้วยเนี่ย
ถ้ามีจุดสีขาวๆเล็กๆตามลำตัวนะครับจะเป็นกวางซิก้านี่เหมือนกัน
เนี่ย
แม่จะกินได้เลย
สีขาวๆ เด็กญี่ปุ่น
ค่ะ เห็นไหมคะน่ะ
ที่มันรวมเมื่อกี้มันเห็นอ่าสัตวแพทย์มานะครับเพราะว่ามันก็กลัวว่ามันมายิงยาสลบเราไปรักษา
น่ารักไหม
นี่ เห็นไหม
น่ารักไหม
นี่เห็นไหมคะ
นี่ตัวนี้ไม่เคย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ถ่ายรูป
อุ้ย มาแล้ว
พวกนี้จะไม่ค่อยยืดไม่ค่อยได้ครับเพราะว่ามันกลัวถ้าเป็นอ่าซิก้า
อุ้ยฟาร์มนี่ตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เหมือนกวางเรนเดียร์เลย เขาใหญ่มากเนี่ย
ใช่
เนี่ยเนี่ยฟาร์ม
มันกว้างของซันตาคลอสเลย
เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย
ว้าว
เห็นไหม
มาแล้ว ที่มันมารวมเมื่อกี้นะไอทีมสัตวแพทย์นะครับที่ว่าคันสีขาวๆไปกี้มันเลยมันกลัว เพราะว่าเราจะมายิงยาสลบแล้วตัวนั้นมันพยาบาลเราจะเอาไปรักษา
ไปแล้ว
เราไปทำลายใส่หม้อนะ
ว้าว
โซนแรกด้านขวานะครับ โตแอฟริกานะครับอยู่หน้า
สิงโต
โน่น
ถ้ำนะครับอากาศร้อนนอนอยู่หน้าถ้ำนี้เป็นตัวเมียชื่อใบเตย่นะครับ
สิงโตแอฟริกา เขานอนอยู่ข้างในนู น
ใบเตยชื่อใบเตยตัวเมียชื่อใบเตย
ทำไมเห็นตัวเดียวอ่ะ
มันมีตัวเดียวหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่านี่เป็นตัวเมียชื่อใบเตย
ด้านข้างเราจะเป็นคลองน้ำนะครับรั้วไฟฟ้าออกมาไม่ได้นะครับไม่ต้องกลัว
นู่นเห็นไหมอ่ะโอ้ยก้อนหินบาง
สิงโตครับ
เออนั่นไงนั่นไง
โตแอฟริกาชื่อใบเตย
นู่น
ใบเตย
ชื่อใบเตย
มีอยู่ตัวเดียวนะครับทำงานรับสมัครคนดูเป็นเพื่อนนะครับ
ชื่อชื่อเหมือนคนเลย
<laughs> รับสมัครคนดูไปเป็นเพื่อน
เนี่ย
นู่น
นักล่าเราส่วนมากกินแล้วก็นอนนะครับ จะเดินเฉพาะเวลาเขาหิวนะครับ
ว้าวกินแล้วก็นอน
ถ้าเราจะให้เขาเดินเราต้องเอาเด็กดื้อไปล่อนะครับ
เด็กดื้อเด็กดื้อ
ไม่เขาจะได้ดูในสถานคนไหม
<laughs> ใครดื้อ มีเด็กดื้อไหมนะ
เด็กดื้อไหม
มีเด็กดื้อไหมนะ
สิงโต อุ้ยเด็กวิ่งแล้วเร็ว
ไหนอ่ะ ยังไม่เห็นเลย โอ้เขานอนอยู่ตรงนู้น
ไหนอะ
โอ้เขานอนอยู่ตรงนู้นไง นู่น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 
อ๋อนั่นไง
นู่นนอนอยู่ตรงนู้น
ไม่มีแต่มันลึก คลองมันลึกนะครับข้างๆก็เป็นรั้วไฟฟ้า
นู่น
ตัวต่อมานะครับมาดูสิงโตขาวนะครับสองตัว
นี่ป่าใหญ่ปอดในเมือง
ตัวผู้กับตัวเมียอยู่เป็นคู่นู้นนะครับตัวผู้จะมีขนยาวตามแขนอ่อนครับ
ไหนอะ อ๋อนี่ไงนั่น
ไหนอ่ะ ไม่เห็นอ๋อ
ตัว
อยู่ตรงนู้น
นอนนะครับ
อุ้ย ตัวใหญ่มาก
ตัวผู้ชื่อขวัญตัวเมียชื่อข้าวนะครับเราจะให้
ขวัญข้าว
ขวัญกับข้าว
อาหารอยู่ประมาณวันละห้ากิโลต่อตัวต่อวัน
ขวัญกับข้าว
ผู้ชายชื่อขวัญผู้หญิงชื่อข้าว
นะครับ อาหารเราก็จะเป็นพวกเนื้อนะครับพวกโครงไก่
ไก่อ่ะ
โอ้
ตัวเมียมันกำลังทำอะไรไม่รู้
โครงไก่อ่ะ เขาเขาให้โครงไก่ด้วย
เด็กดื้อคนเดียวก็พอ
อาหารมัน
เราวันหนึ่ง
นู่น
ไปแป๊บเดียว
มันทำไม่กินอะไรเหรอ
นู่นอยู่ข้างในนู่นไม่รู้ว่าตัวเมียเขากำลังทำอะไร
แต่สีน้ำเงินได้อยู่ประมาณสามวัน
เลียหรือเปล่า
เราเที่ยวจะเดิน
เห็นไหมคะเขาอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ
มีป้าย
หาก้อน
นี่ไง
ส่วนมากก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับวันศุกร์นะครับ
รอบโชว์
นี่ ก็เมื่อกี้เราได้ได้ใบอันนั้นไปแล้วไงถ้าข้างหลังเรามาเราก็ต้องดูว่าเขาโชว์เวลาไหนเวลายังไงบ้าง ก็มาให้ดูช่วงเวลา
แต่เรามาวันนี้เราไม่ได้เจอไม่ได้เจอฮิปโปแคร์อะ
เราก็จะได้ดูโชว์
ฮิปโปแคร์โชว์ไปแล้วโชว์ตอนสี่โมงครึ่ง
เดินร้อน
มันไม่ได้เจอเลย กำลังกินอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวว่ายน้ำได้นะครับขึ้นต้นไม้ได้นะครับ
ตรงนั้นน่ะแต่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อนู่น
อากาศร้อนจะลงเล่นน้ำ
นู่นอยู่ข้างในนู่นตัวหนึ่ง
เดินนะครับ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ด้านหน้าจะเป็นเสือดำเสือดาวจระเข้
อ่ะ
นะครับ
ทำไมเห็นตัวเดียว
เราจะจอดจุดนี้สิบนาทีนะครับให้เดินชม
มีน้ำพุด้วย
อ่าชมได้เลยครับสิบนาทีนะครับด้านหน้าเสือดำเสือดาวจระเข้เดินชมได้เลยนะครับห้องน้ำอยู่ด้านหน้าขวามือนะครับ
ไปไหม มา ลงไปไหมคะ ลงไปไหม
ดูกัน
ลงลงด้านนู้นก็ได้ ลงด้านนู้นก็ได้
ดูจระเข้กัน
อะไรนะฟาร์ม ไปไหนอ่ะ
จระเข้ปะ
มีร้านค้าด้วย อะไรนะ ปวดขา แต่หนูจะให้แม่อุ้มเหรอฮะ
โอ้ใด
นี่ไง จระเข้น้ำจืด นี่อุ้ย ทีแรกมองไกลๆนึกว่าตัวไม่ใหญ่เห็นไหมคะ นู่น
อะไร
ตัวใหญ่เลย อุ้ย ที่แรกเห็นข้างๆไกลๆนึกว่าไม่ใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ๆตัวใหญ่นะเนี่ย ไปเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้น
เย็นมากเลย
อะไรนะ
เย็นมากเลย
ทำอะไรน้องถามว่าทำอะไร
ก็เย็นอ่ะ
น้องถามว่าทำอะไร เนี่ยน้องฟาร์มเห็นลิงไหมน่ะ ลิงเต็มเลย ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี หนูเอาไอติมไหมคะนี่น้องฟาร์มมาเอาไอติมนี่
ส่งสองเครื่อง
เอาไหม นี่นี่นี่เยลลี่ก็มี อันนี้ก็มีเอาไหนเอาอะไรคะ เอาแบบไหน เอาไหนนะ เอาไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ เราไปรอบนรถปะ ป้าเราไปรอบนรถปะ ไปขึ้นไปรอบนรถกัน อันนี้แม่แกะให้ อะไรได้อะไรสีฟ้า ถังขยะสีน้ำเงิน ไปค่ะขึ้นรถกัน อร่อยไหม ตั้งแต่พี่เตอร์ได้ไอติมคนละแท่ง
ของพี่เตอร์เป็นอันนี้พี่เตอร์เป็นอันนี้
หนูวนไม่ได้
<laughs>
แม่เราเข้ามา
ทำไมเขาวิ่งแบบนั้นน่ะ
ตัวผู้นะครับเป็นเขา
นี่ เมื่อกี้เขาวิ่งแบบกระโดดแบบ
ทางขวาครับจิงโจ้โจ้ตัวแรก
ตัวอะไร ตัวอะไรนะ
เป็นกระเป๋า
เหมือนจิงโจ้
ทองนะครับ ไปใส่ลูกของเขานะครับ
ไง
นู่นจิงโจ้ อยู่ข้างใน
ไงแม่
กระโดดดึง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 อยู่นู่น กระโดดดึงดึงอยู่นู่นเห็นไหม
ตลกมากเลยอะ
ลูกเขาตัวใหญ่แล้วนะครับ แม่ไม่ให้อยู่ในกระเป๋าแล้วให้เป็นขนม
เอาให้พี่ตั้นค่ะ พี่ตั้นบีบขึ้นให้น้องหน่อย นี่ จิงโจ้ พี่ตั้นเคยเห็นคลิปที่แบบเขาตัวใหญ่ๆแล้วเขาเตะคนไหม
เคยเคยเห็น
เตะคนแล้วก็เตะหมา มันน่ากลัวนะแม่ว่า สวนนก
ห้องน้ำฝั่งซ้ายนะครับ ทางเข้าทางออกตัวนกจะอยู่ฝั่งขวามือ
อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ
ชมตลอดตรงนี้สิบห้านาทีนะครับ ให้เดินเข้าไปชมนกข้างในนะครับ
ไปดูนกข้างใน
ดูนกกัน
โอ้นกเต็มเลย
โอ้ย
ปาเราลงไปดูนกกัน
ชมได้เลยครับสิบห้านาทีด้านในนะครับ
เออ
เดี๋ยวปิดแอร์ให้นะครับ
อร่อยไหมคะ
อืม ข้างบนมีเม็ดปอแปะปอแปะด้วยไม่เล่นแผลนี้
ด้านขวานะครับเป็นจระเข้ตัวเล็กนะครับ เราไปดูตัวใหญ่ตัวใหญ่จะคอยเป็นร้อยโลนะครับ
ตัวเล็ก จระเข้ตัวเล็ก
ฮะตัวเล็กจริงเหรอ
ด้านขวานะครับเสือดำดาว
เขาก็เขาบอกว่าจระเข้ตัวเล็กไง
ดาวสองตัวดำหนึ่งตัวนอนข้างในครับอากาศมันร้อน
แน่ว่ามีตัวใหญ่กว่านี้แน่เลย
อุ้ยนกเยอะเลย ก็เป็นประเภทเดียวกัน เป็นประเภทสัตว์ปีก อะไรคะ เยอะแยะเลย ไก่ฟ้าสีทอง
ได้ยินเสียงไก่ขันด้วย
นู่นไง เป็นประเภทสัตว์ปีกไง นกเขาก็เป็นประเภทสัตว์ปีก ไหนน้องฟาร์มนี่ไง นกแก้วซันคอนนัว นี่ฟาร์มมาดูนี่แล้ว นู่นเขาอยู่ข้างบนนู่น ทำไมเขามีแค่สองตัว
เป็นคู่หรือเปล่า
น่าจะมีเยอะๆเนาะ จะแบบเต็มกรงเลย โอ้อันนี้ก็ยังกินไอติมไม่เสร็จเลย ป้ามาดูนี่แล้วแล้วนี่มีไก่ด้วยเนี่ย
อุ้ยไก่ ไก่เตาะ
ไก่ต๊อก อ๋อพี่เตอร์บอกไก่ต๊อก
อุ้ยไก่ตัวจิ๋วด้วย
นี่ที่นี่นี่ตัวนี้ไก่ป่าเนี่ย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 ที่เป็นหูขาวๆเนี่ยเขาบอกอันนี้ไก่ต๊อกเหรอ
ตัวมันยืนอยู่ด้วย
เว้ยอันนั้นนกอะไร
ไม้ไก่ฟ้าสีทอง
นู่นอันนั้นนกอะไรอ่ะ นู่น
วิมีลูกมันด้วยวิน่ารักมาก วิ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 
ตรงนี้ก็ทำเป็นทางเดินน้ำน้องฟาร์มระวังนะ
จะตก
อุ้ยไม่ไม่ไม่ล้างมือไม่ได้ ไปเดินค่ะเดินเดินเดินนู่น ระวังตกน้ำนะ
มีปลาเต็มเลยอ่ะปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเลย
อุ้ย อันนี้ปลานิลปลานิลกับปลาอะไรก็ไม่รู้มีปลาอื่นด้วย
อุ้ย มัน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 ตัวคนอ่ะ
นี่มีไก่
ไหนนะ
นู่นนกอะไรอ่ะตัวเขียวๆน่ะพี่ตาน่ะเกาะอยู่ข้างบน
นกไดโนเสาร์ที่เราเจอเมื่อกี้ไง
อุ้ย เออที่เราเจอในคลิปเมื่อคืนเดินเร็ว
นกไดโนเสาร์
มาแล้วมาแล้ว
นกอีก่อย
อ้วนเอาไม่ใช่ต้นไม้
นกอีก๋อย โอ้ย นกอีก๋อยมันเป็นตัวแบบนั้นเหรอพี่เตอร์
นกอีก่อย
นี่ไงน้องฟาร์มเห็นไหมเนี่ยนกไดนกไดโนเสาร์อะ
นก
นู่น
นกฮาสวารี
เห็นไหมน่ะ
นกอีก่อย
ที่เขาคอสีน้ำเงินนะเห็นไหมน่ะ
นกฮาสวารี
นก
เนี่ย
เจ็บไหมคะ
อีก่อย
เจ็บไหม ไม่เจ็บเหรอ
นี่แม่นกฮาสวารี
นกอีก่อยมีสามนิ้ว นกอะไรสีขาวขาว
ฟาร์มนี่มาดูนี่ตัวอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าหงส์หรือห่านหงส์ หงส์หรือเปล่า
หง
หงส์หรือห่านนะ
หงส์ห่านจะปากสีเหมือนเป็ด
อุ้ย ทำไมเขาไม่ได้อยู่ในน้ำอะ
ไก่ฟ้าสีทอง
นี่ฟ้ามานี่นกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันบินเข้ามาในกรงนี้หรือเปล่ามันบินได้นะห่าน
นี่ นี่ไงนกตัว
นกชาปี
เบิร์ดเบิร์ดชาปีไหน
นกชาปีไหน
ชาปีไหน
ชาปีไหน
ตัวนี้ใช่ไหม นี่ ขนเขาเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวอะ ฟ้าฟ้าเขียวเขียวนู่น
นกชา นกชาปีไหน
ชาปีไหนปีไหนปีไหนล่ะไม่รู้
ชาปีไหน
ไม่รู้ปีไหน
ตัวอะไรอ่ะนกกระยุง
หางนกยูง
เห็นแต่ในทีวี
เนี่ย หน้าเขาอยู่ตรงนี้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ตัวอะไร
ตามปะ
นกนกยูงไงคะปะ
หัวขาว
นี่นกยูงอีกตัวหนึ่ง อยากเห็นตอนเขาลำแพนอะ
ตุ้ม
หางเขาจะสวยมากเลย เขาไม่ลำแพนให้เราดูเลย
เห็นตอนมันกลาง น่าอันนี้นกอะไรอ่ะ
นกอีหมู
อ้าวนกอีมูเหมือนกัน
อันเดียวกัน นกอีม
มีมีไอ้
ู
มาหรือเปล่านกเรีย
กวางด้วย
นกอะไรนะ นกเรีย
นกเรีย
เรีย ก็คล้ายๆกันอะแต่ว่าเขาเป็นตัวสีขาว
เหมือนนกกระจอกแค่สีขาวเลย ลองดู
นี่ไง
มาครับ
ฟาร์มนี่เห็นไหมอะ
เหมือนนกกระจอกแค่สีขาวเลยฟาร์ม
นี่ คล้ายๆกันเลย
ใครไข่นก
อันนี้อะไร
ไข่
อันนกอะไรอ่ะ
นกไดโนเสาร์
อ๋อจริงด้วย
คาร์ดคาร์ดอะไรนะ
คาสวารี
คาโซวารี
นะครับ
ฟาร์มจระเข้ยักษ์
ว่าว่าตัวเลข
เห็นไหม
นะครับเจ็ดร้อย
โอ้ยจระเข้ยักษ์เนี่ย
นะครับ
เราจะไปดูคากิกัน
ไม่รู้ไหน
คากิเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ เป็นญาติกับกับหมูเด้งใช่ไหม
โอ้ยเวลาดูกี่นาทีอะ
ไม่รู้ แต่ว่า ตรงนี้มันมีหลายที่อะแล้วคากิอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
อยู่ด้านไหนอะ นี่เห็นไหมสองตัวขี่หลังกันเลย
ขี่ด้วย
มีบัตรประชาชนด้วย <laughs> นี่มีเค้กด้วย
อ๋อ
อ๋อคากิเขาอายุครบหนึ่งปีเหรอ
ใช่
นี่ไง เด็กชายคากิอุบลสู่ แล้วอยู่ไหนอะ
เป็นญาติกันจริงด้วย
นี่ไง
เป็นญาติกันเลย
แผนผังครอบครัว
อันนี้อยู่ขอนแก่นอันนี้อยู่เขาเขียวอันนี้อยู่อุบลว้า
นู่นเห็นไหม
แม่คากิชื่อพะโล้
นู่น
พะโล้
นู่นไงเขาแช่น้ำอยู่ นี่เห็นไหม
รถ
ตัวอะไร อันนั้นเม่น
ฉลาม
เม่นค่ะ
มือพี่หน่อย
มา <laughs> พี่ตันตื่นเต้นมาก อุ้ยนี่ไงคาปิบาร่าอุ้ยฟาร์มมีมีลูกตัวน้อยด้วย ไปเข้าไปดูคาปิบาร่ากัน อุ้ยนี่ไงน้อง อุ้ยน้องฟาร์มกลัว ไปเดินไปเลยแล้ว นี่น้องฟาร์มอุ้ยอุ้ย เว้ยทำไม อ๋อ เป็นกับน้ำหรือเปล่า สีน้ำหรือเปล่า นี่ฟาร์มตัวน้อยๆเนี่ย อุ้ยน่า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 รัก เห็นไหมคะ
ตัวใหญ่คนเหมือนมะพร้าวเลย
อุ้ยทำไมขนเขาเป็นแบบนี้
เหมือนมะพร้าวเลย
อุ้ย
มีตัวเล็กตรงนั้นด้วย
นู่นมีตัวนี้น้อย เขาทำอะไรกับพี่เตอร์ พี่เตอร์ไม่พี่เตอร์ไม่ต้องยกมือขึ้น เออ ยืนดีๆทีนี้ อ่ะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
ทำอะไรหรอก
อุ้ยจิ้มตูดเขา ขยับไป ไปสิ อุ้ยตัวใหญ่ นี่ตัวนี้เขานอนเห็นไหม
เกี้ยวอะไร
อุ้ยจับเบาๆค่ะ จับเบาๆ ค่ะ ขนทำไมขนเขาเป็นสีขาว เอาไหมคะ น้องฟาร์มเอาไหม
พี่ให้ตัวใหญ่นะคะทุกคน
ไม่
<laughs>
อร่อยไหมคะแซ่บไหมคะทุกคนแซ่บมากใช่ไหมคะ
หนูจะเอาให้ตัวน้อยใช่ไหม ตัวใหญ่เขามาขอกิน เออให้ตัวใหญ่ด้วย
ไม่
อ่ะดึงเอาไม้ค่ะ ดึงเอาไม้แล้ว ดึงเอาหยิบเอาไม้แล้ว นู่นของพีเตอร์ให้ตัวนู้น ไปดูฟ้ามาให้ตัวน้อยนี่มา
ไปจับผมเนี่ย
ไหนอ่ะ
โอ้ยตัวไหนตัวไหนเขาที่เป็นตา
แม่ไม่ไหน
นี่ตัวน้อยตัวนี้น่ารักมากเลยฟาร์ม
ออกไป
มันไม่กินอ่ะ เอาหนูให้
มันแห้งไง
นี่นี่ฟาร์มให้ตัวนี้ก็ได้นี่
มันไม่ได้กินมันแห้ง
นี่ฟาร์มให้ตัวนี้ก็ได้
อุ้ยอุ้ย แม่
เอาตัวน้อยๆนั่นอยู่ใต้โหลด น่าจะมาบ่อยาก
อืม
แม่เฮ้ยมีตัวน้อยเต็มเลย
ฮะ
ในนั้นมีตัวน้อย
อยู่ข้างในมีตัวน้อยด้วยเหรอ
มาดูป่ะ
แม่ไม่มาขออยากก่อน
เพิ่นจะเอามา
เอาคนไปเอาอันนี้ยังเงินตัวน้อยๆมันก็จะ
นั่นเอง
ดูตัวน้อยนี่หันเบิ่งมา
แจ๊ดๆน่ะเมียแคท
แม่เนี่ยแค่
มาลูกมาเอา
ไปไปเอาลูก
หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้ว
อ่ะทำไมน้องฟ้าไม่ให้เขาล่ะคะอ่ะให้ตัวใหญ่ก็ได้
ไปเอาเราบ่ลูก
<laughs> อันนี้อันนึงค่ะ
เจ๊นะ
เอาสองอัน
ฟาร์มไปดูตัวน้อยในนั้นไหมไปให้ตัวน้อยในนั้นปะ
ไม่นุ่มใจหรอ
ไปให้ข้างใน
ใจแล้ว
ข้างในก็มีเหรอเอาให้ข้างนอกเนี่ย
ฟาร์มไปให้ข้างในไปให้ข้างใน
ตัวมีค่ะเบิร์แล้ว
เอา
ข้างในมีตัวน้อยด้วยเดินตามพี่มา
ค่ะ
เอาให้ตัวใหญ่นี้ก็ได้ฟ้าฟ้าให้ตัวใหญ่นี่นี่นี่ นี่นี่ตัวน้อยๆข้างหลังหนูอ่ะนี่เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ไปเอาให้เบิ่งแน่
เอาให้ตัวนี้ก็ได้
เหลือแครอทแล้ว
อุ้ย
ข้างในมีตัวน้อยแบบนั้นเยอะเลยนะตัวน้อยแบบนั้นอ่ะแต่ตัวที่อยู่ใต้เก้าอี้เยอะเลย
น่ารัก เขามีลูกใหม่เหรอ
อย่าเพิ่งปล่อย
ขนเขาเป็นยังไงขอจับได้ไหม
ได้จับได้
เอา
โทรศัพท์ไปใส่แล้วกระเป๋าดูเลย
คนมันมะพร้าวเลย มะพร้าวเลย
ขนเขาแข็งเนาะ
มะพร้าว มะพร้าวเดินได้
เอาเอาที่เนี่ย ไปเอาให้ตัวนั้นด้วย
หันหน้ามาหน่อย
ไปปาด้า
แล้วก็นี่ไงคาปิบาร่า อ้าวก็นี่ไงคาปิบาร่าจะไม่เห็นได้ไง เตอร์ไมเกฟเตอร์
ฟาร์ม น้องไม่กินแล้วล่ะ
งานตัวหน่อยยัง
อ่ะให้น้องเร็ว ตัวหนูกับตัวน้องเท่ากันเลยนะเนี่ย <laughs> เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านด้วยไหม
ฟาร์มฟาร์มเขาเดินมาฟาร์ม
ว้าย
เขาแย่ง
ทำไมหนูทิ้งไม้แบบนั้นล่ะแต่ละ
น้องยาน
กลัว
สั้น
ไม่เป็นย่าน
เออเนี่ยเขาทิ้งไม้ละ ปะค่ะปะ อ่ะเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บค่ะ
เอาฟาร์มให้เขา
โอเคนะ
ปะ
เออ
อุ้ยฟัน
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่
ฟันใหญ่มากเลย
ดีเนาะ
นั่นฟาร์มไปดูเต่าเล่นน้ำฟาร์มไปแล้ว นี่นี่นี่เต่าเล่นน้ำ นี่เห็นไหม ดูสิ
เห็นแล้วนะน่ะ
เม่นเหรอคะ อันนั้นเม่นอยู่ข้างใน
เนี่ย
นู่นมาล่าอยู่ข้างใน
นกกระจอกคาเดต ที่
ทำไมเห็นตัวเดียวนะ
มีนกกระจอกเทศด้วย
กล้อง ฟาร์มยีราฟ
แม่ดูป้าย กระจอกเทศ
นกกระจอกเทศมันกำลังวิ่งอยู่ในป่า นี่ยีราฟเขายืนหันหลังให้ ฟาร์มเห็นไหม เห็นยีราฟไหม ยีราฟคอยาวเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมสองตัว เห็นไหม นู่น ยังตัวไม่โตเท่าไหร่ น่าหน้าอายุจะยังน้อยอยู่นะเนี่ย
เย้สนุกมากสนุกมากเลย
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว ต่อดีๆนะ โอ้โห สิ่ง
เป็นแรคคูนนะครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูแรคคูนกัน
ขอนกฟลามิงโก้นะครับเดินไปดูนะครับ
นี่ถึงแล้วนะ นี่นกแก้วอะไรไม่รู้ตัวสีเขียวๆ
ไม่เป็นไรอันนี้มันอะไรแต่ก่อนเป็นงูใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
เออ อันนี้เขา เขาเปลี่ยนใหม่
ลงจากรถนะครับตรวจสอบสัมภาระโทรศัพท์มือถือ รบกวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับนำของลงมา
ทำรอลูก เปลี่ยนกรอบใช่ไหม หนูชอบสีพู
นี่มาที่เรา
นี่เขากำลังเปลี่ยนกรอบรูปให้อยู่
รถก็บ่ได้
ยังไง
นี่ได้แล้ว ขอถุง ขอถุงกับพี่เขาใส่แล้ว อ๋อ <laughs> นึกว่ายังไม่ได้ นี่ลูก
น่ารักมาก
หนึ่งร้อยบาท ใส่ถุงค่ะ ให้น้องฟาร์มดูหน่อยไหนไหนไหนน้องขอดูหน่อย
ดูน่ารักมากดูน่ารักมากเลยเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กมากเลยหน้าหนูหนู อาใส่ถุงค่ะไป่ะ พีเตอร์รอน แก้มแดงเลย แก้มแดงอ่องตองเลยแต่ละคน แก้มแดงอ่องตองเลยแต่ละคน อะไรนะคะ ปวดค่ะ เมื่อกี้แม่ก็อุ้มหนูอ่ะ ให้แม่อุ้มเหรอ เราไปดูนกฟลามิงโก้กัน นี่มีหมวกขายด้วย ตอนนั้นพี่ตันซื้ออยู่ข้างร้านข้างในใช่ไหม ไปดูนกฟลามิงโก้ นี่น้องฟาร์มจะนั่งชิงช้านี่ใช่ไหม นั่งไหมคะ เบาๆเบาๆ เอ้า <laughs> ร้อนไหม
ร้อนเลย
ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะจะลงหรือเปล่า ลงใช่ไหมคะไม่สนุกเหรอ อันนี้ตัวอะไรพี่ตั้นตัวดำๆเห็นไหมไหนนอนอยู่ข้างบน
อ๋อตัวอะไรอ่ะ อุ้ย หมีขอ
บินตุรง
หมีขอ
อยู่อยู่ข้างในก็มีตัวหนึ่งอุ้ยดูดูเขานอน นอนห้อยหัวลงเห็นไหมอาปากนั่น
อ๋อใช่
นั่น นอนห้อยห้อยหัวอาปากนี่ตรงนี้ หมีขอบินตุลง
โอ้ยอีกตัวหนึ่ง นั่น
มีทั้งหมดสามตัว
ตัวอะไรตัวหนึ่ง เราจะไปดูนกฟลามิงโก
อยู่ไหนนะไหนนะ นี่
ฟลามิงโกเต็มเลย
นี่ไงนกฟลามิงโก้ อุ้ยตกใจ ตกใจลิงนึกว่าคนนั่งอยู่ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม
อ๋อ เออพี่ต้าก็นึกว่าคนนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดูนกฟลามิงโก
ไม่ค่ะอันนี้เขาเป็นลิงเป็นอันนี้เฉยๆเป็นหุ่นเฉยๆ เป็นรูปปั้น
ดูนี่ดูนี่มันเป็นลิงสามารถเรียนหมึกได้ด้วย
น้องฟาร์มกลัว
ตบหน้าได้ด้วย
นี่นกฟลามิงโก้ เห็นไหม
สีชมพู
กลัวลิง
กลัวลิง
เห็นไหมนกฟลามิงโก้
อ๋อ มันคือนกฟลามิงโก้โกฟลามิงโก้ใหญ่ เอ้า
มีน้อยด้วยเหรอ <laughs> มีใหญ่แล้วก็มีน้อยอะ
ปกติพี่ตั้นเห็นเห็นที่มันเป็น
เห็นไหมเขาเป็นสีชม เห็นเป็นสีชมพูสวยไหมฟาร์ม
ปกติพี่ตั้นเห็นมันจะเป็นสีชมพูหมดตัวเลยไม่ไม่มีสีขาวเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามอารมณ์ตามฤดูกาลตามอะไรเนี่ยแหละแม่ก็ไม่เหมือน
อ๋อเนี่ยพี่ตั้นเห็นเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่ตั้นเห็นเป็นอย่างนี้ไม่ตั้นเห็นแบบนี้เลย
อะไรคะ หนูกลัวลิงเหรอ
อ๋อมันเป็นพันธุ์มันเนี่ยสีขาวเครื่องชมพูผมสีแดงนกมี
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นพันธุ์
มันมีหลายพันธุ์ใช่ไหมบางตัวบางพันธุ์เขาก็จะเป็นสีชมพูแบบทั้งตัวเลย
ชมพูแป๊ดเลยดูใบ
อันนี้จะเป็นแบบ
สีขาว
สีขาวแล้วก็มีชมพูแซมๆแล้วขาเขาก็เป็นสีชมพู ตรงปากเขาก็เป็นสีชมพูนะ
เดี๋ยวแล้วก็สีดำมันแบล็คพิงค์
แต่ว่าตรงบะปลายตรงปลายแหลมๆเขาจะเป็นสีดำ
เฮ้ย ปีกปีกตัวนั้นตรงปลายมันจะเป็นสีดำ
อ้าวทำไมเขายกเวลาเขานอนดูสิเขายกขาขึ้นด้วยพี่ตั้น
เขาไม่หลับตา
เนี่ยเขายกขาขึ้นทำไม โอ้แปลกนะเขายกขาขึ้นข้างหนึ่ง ตลกดีอ่ะนี่ดูสิเขาจะยกขาไว้ข้างหนึ่งอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ